แฮมแฮมก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ มารวดเร็วหน่อย เพราะวันนี้เพิ่งเห็นอันเนี้ย เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง เจ้านี้ซามูไรอเวเคน ซึ่งดาวก็น้อยลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นจะเล่นได้ ขอจัดเซตแป๊บหนึ่งไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ ผมลืมบอกทุกคนไปเนี่ย เพิ่งได้มา เมื่อวันนี้เองเนี่ย เอ่อ อ่าถ้าถ้ามีซับอยู่ก็นะขึ้นตรงนี้ปึ๊ก ปึ๊กเออนั่นแหละ ซึ่งมี combo อะไรรู้ไหม combo วิ คิวเลอร์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ขั้นสุดยอด แต่ที่ เราเจอมันไม่ใช่แองเอ้ยมันไม่ใช่วิสไงเพราะเป็นด่านด่านอีเวนต์ธรรมดา งั้น มา ไป ไปเลย อันนี้เราก็ไม่อยากเสียสมบัติเยอะ แม่งหายาก โอ้ สวัสดีเพลงมัน หีบ มันดูเงียบเงียบแปลกๆอะ โอ้ งู งูแดง เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยงูแดง เอ่อ ก็ไอ้งูแดงเนี่ยวิ่งโคตรเร็วแล้วก็ อืมมันกระเด็นเยอะมาก อึดอึดด้วย damage ก็แรง อืม นั่นแหละ โอ้โห มันแค่เปลี่ยนสีมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้ คนได้ยินเสียงผมอะนะ เอา ลืม stack โอ้ เล่นไปลืม stack เลยอ๋อมีมีหน้าดำไหมโอ้โห กระเด็นง่ายจังเลยนะพี่ พี่กระเด็นง่ายจังนะจังจะจะช่างนะ โอ้โห slow ด้วยด้วย ว้าว พ่อครัว เรียเรียใช่ไหม อ๋อ มี skill slow ด้วยแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืมเพลงมันดูเงียบเงียบอ่ะ มันมีแค่เสียง อาจอยู่ไหมเนี่ย เอออาจอยู่ โอเค โอ้โห ตัวตีหลัง บอกเลย แค่นี้ไม่ขนาดมือ ใช้เวลาแป๊บนึง เอากระเด็นแล้ว <laughs> ง่ายจังเลยอ่ะทำไมง่ายขนาดนี้ ผมแค่ ผมคิดว่าจะเล่นแค่เว้ย เวลเดียวนะก็ save ตัวเอง เดี๋ยวขายหน้าอีกไม่เอาไม่เอา นะวันนี้วันหยุดไม่มีอะไรทำอัดคลิปคิดว่าวันนี้จะอัดคลิปสองคลิปเลย แต่ไม่รู้จะทำ ผมอาจจะเบอร์เบอร์นะ โว้เฮ้ยกระเด็นกี่ครั้งเนี่ยโอ้ กระเด็นเยอะกระเด็นเยอะจังเลยนะ อ้าวช้างตายอีกตัว อ่าเรียบร้อยตายแล้วโอ้ ร้อยในที่สุดเสียง เออเออ ไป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 หมดไปหมดอย่าให้เหลือ เย่ อ่าวันนี้ พอดีเวลาเหลือแล้วก็โอ้โห งั้นงั้นเล่นอันนี้เลยก็ได้นะ อ่า <laughs> โหโคตรอัดนี่ไหม เดี๋ยวค่อยไปไปด่านด่านเอเลี่ยนเลยแล้วกันนะ แป๊บนึงนะทุกคน รัสเซียนั่นทุกคนโอเค โอ้ หมาไอ้เจ้ามาเลยหมานางฟ้า หมานางฟ้า โดน โดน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 ต้นไม้ไปหน่อย โดนสามด้วย ว้าวมาทุกสปีชีส์เลยเหรอ โอ้ เอาไงดีวะเนี่ย แบบนี้ต้องเจอนี่ ตั้งรับที่ดีมั้ง เฮ้ย แตะ ตาย ปุ้มปุ้มอ่องว้าวมีทิวมาด้วยเหรอ โอ้ มิทิวก็มิทิวมาดิ โอ้โห น่าจะมาซุกสปีชีส์อย่างเงี้ย ขี้ ปึ๊กเออนั่นแหละโอ้โห เยี่ยม ไม่น่ามีมิทิวอีกแล้วใช่ไหม เอ้า ยังมีอีกเหรอ ป้องไว้ป้องเออแบบนี้แหละ อย่างชอบเลย normal ด้วยโอเค ไปด่านต่อไป ด่านสุดท้ายแล้วนะคน เฮ้ยด่านสุดท้ายแล้วนะพูดไม่ชัดโอ้โห พูดอะไรเป็นเรื่อยเราอะเราอะ อ้าวแมวน้ำมาแมวน้ำ จริงๆนะผมชอบสับสนสับสนกับไอ้ตัวนาคอะที่ถือหินตัวนั้นอะ แล้วก็ไอ้แมวน้ำเนี่ยชอบจำสลับกันมากเลย ตัวถือหินนั่นน่ะนานาคใช่ไหม เรียกมันเป็นแมวน้ำโอ้ แต่แมวน้ำเมื่อกี้ที่ผมฆ่าไปเมื่อกี้มันก็เรียกว่าแมวน้ำกัน มันสับสน
คนนอน
อารี อารีคนนอนอารี คนนอน คนนอน ฟากิไซโซโฟเว สีดำ อืมอืมสีดำแบบนี้ต้องเจอกล้อง กล้องถ่ายดีนี่สีขาวเลยนะ อย่ามันดำมลทินที่นี่ ที่นี่มีแต่ความสดใสออกไปออกไป ออกไป อี โอ้ว้าว สุดยอด สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับทุกคน บรู เย้เย้